ตรลับน้ำใบเตยหอมทำยังไงไม่ให้มันเหม็นเขียว ยังมีความหอมใบเตย จะเอาสูตรนี้ไปทำรายได้เสริม ไปทำแจก ไปทำได้เลยนะทุกคน นี้เราจะใช้ใบเตยหนึ่งกรัมหนึ่งกรัมก็ประมาณสิบบาท ใช้หม้อจระเข้เบอร์สามสิบสองในการทำเติมน้ำให้เต็มหม้อแบบนี้เลยนะทุกคน จากนั้นก็ใช้น้ำตาลกรวด สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อย เราจะใช้น้ำตาลกรวดประมาณหนึ่งถุงครึ่ง น้ำตาลกรวดจะให้ความหวานแบบกลมกล่อมไม่หวานแสบคอ ก็จะแบ่งใบเตยเป็นสองส่วน ส่วนแรกเอามามัดสักสามกรัมผูกเป็นปม แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ก็เอาใบเตยอีกครึ่งนึงเอามาหั่นเป็นแว่นๆ ก็มาใส่เครื่องปั่น เติมน้ำกรองเข้าไปนิดนึง จากนั้นก็กดปั่นได้เลย ถ้าใครปั่นละเอียดมาก แนะนำให้ใช้ผ้าขาวบางกรอง กรองได้ละเอียดมากกว่า ถ้าใครไม่มีจริงๆ ให้ใช้ตะแกรงถี่มากๆเลยนะ มากรองแต่น้ำก็มาเทลงหม้อได้เลย ก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ ต้มไปจนเดือดพอจนมันหายร้อน ก็เอามากรองใส่เหยือก จากนั้นก็เอามาบรรจุขวด ไปทำแจกแนะนำขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล ขั้นตอนการซีลฝาต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยให้เราไม่เจ็บมือ แค่หมุนให้มันดังแก๊กแค่นั้นก็ซีลได้แล้ว ต้นทุนขวดไม่ถึง สี่ บาทเอง